มันต้องทำงานให้หนัก
รอบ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 มา
हाँ, इस सबसे दिक्कत नहीं है, इन्हें काटता है। ये छोटका मक्खी है। हाँ?
बस बंद कर दे। कितना मिनट होले?
1 मिनट भी नहीं हुआ अभी।
1 मिनट होला। बाय।
फर्स्ट।
ये सब घोड़ा के चोदल है। खलास बार लेनी हो।
हाँ।
यहाँ बंद कर दे, स्टॉप कर दे।
हम बार लेंगे अपना मोबाइल से।
खलास। खलास बार ले।
นี้ด้วยนะหนาวลูกนะ
ले हो थोड़ा।
น่ารักจังเลย
100 रुपया।
ใช่
चलो।
มหาเทโรเรามาที่นี่นะคะมาในตำแหน่งราณีนะคะ ก็จะมีคน
महारानी।
ยาสมหาราณี เราก็จะดูแลเราอย่างดีนะคะ ไปมาเขาก็ไม่ให้ใครมายุ่งใกล้กับเราเลยนะคะก็ถือว่าเป็นแขกพิเศษสำหรับคนงานตรงตัวของเขา โอ้มืดมากเลยนะคะแต่มนุษย์นี่ก็ยังทำขึ้นมาได้นะคะ มนุษย์ก็ทำขึ้นมาได้จริงๆโอ้สุดยอดจริงๆลงนะ
เขาติดกันเนาะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแทรกเนี่ยสามลูกกับคำอธิษฐานขององค์พระมหากัสสปะนะคะ ท่านอธิษฐานนะคะ ท่านอธิษฐานให้ลูกเขาสามลูกมาบรรจบกัน และท่านก็อธิษฐานรักสังขารที่นี่
बहुत लगा है।
झनझना जहा का पूरा दम लगा कि काफनी फोड़ के फेंक दिया जैसा लगा फिर।
อะไรอ่ะเราต้องตะแคงนะคะ
มันก็จะให้เฉพาะช่องพอดีเลยนะ
ถ้าอ้วนมาล่ะทำไงอะ
แล้วก็ผ่านมาเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้ขึ้นนะ ไม่ได้ขึ้นนะนี่ถ้า
ผ่านเหมือนเดิม จริงๆ
โอ้
बैग।
สาธุองค์พระมหากัสสปะเจ้าค่ะลูกอุตส่าห์ดั้นด้นมาจากประเทศไทยนะ มาบูชาพระองค์อันนี้ถึงแล้วนะคะ ขอให้ลูกได้มาพบพระองค์อีก ให้ลูกได้มากราบไหว้พระองค์ แต่มาในนามของผู้ที่ร่ำรวยนะคะ ผู้ที่ มีอันจะกินผู้เป็นมหาราณีโดยแท้ ลูกจะมาสักการะพระองค์ที่นี่นะคะ
वही तो इनको मेरे को सर्दी दिया।
हम्म।